สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จอยน้องโทริแล้วก็พ่อเมธนะคะ เราอยู่กันที่ฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ กับสาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ เปิดใหม่ใช้ไลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามคุณพ่อกับน้องโทริไปเล่นกันเลยค่ะทุกคน
แข่งกัน เราต้องแตะแตะ
เอาเหรอเอาสิมา
อ้าวชอบสีนะ
ได้
นะ
แข่งกันเหรอ
You have one minute.
One minute.
โอ้ยโอ้ย พ่อเจ็ดแต้มแล้วนะโทริ พ่อสิบเอ็ดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวดูพ่อก่อนว่าพ่อได้กี่แต้มเดี๋ยวตาต่อไปก็ตาโทริสิบเอ็ดพ่อได้แหละเจ็ดสิบสามแล้วเจ็ดสิบสี่แล้วเร็วเชียร์พ่อเร็วเร็ว เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสอง อ่ะอ่ะ
เฮ้ย หกเลยตอนนี้เรารอหน่อย
หกเจ็ด แปด เก้าสิบ ไปอยู่ที่พ่อหมด
แรกก็เสียแล้วอันนี้
วันแรกก็เสีย <laughs> เออ ป่ะ เดี๋ยวค่อยบอกพนักงาน